สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากนะคะ เพราะว่า วันนี้เนาะก็อากาศดีนะคะ ก็เลยเปลี่ยนพื้นที่ทำคลิปนะคะ ก็ขออยู่ในตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณที่ ยาเท่าได้อยู่นะคะ คือว่ามาอยู่แทนยาเท่าเลยนะคะ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางมาฝาก ซึ่งหลายท่านถามว่า จ๋ามีแนวทางเด็ดๆมาให้แล้วหรือยังนะคะ คือว่ามีมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นแนวทางเลขไหนเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่มองหาเลขเด็ดอยู่ก็อย่าลืมนะคะ มาชมคลิปของจ๋าก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะคะ ก็ สำหรับ งวดนี้นะคะ มีหลายท่านนะคะ ถามว่ากระแสมันมาแรง มีชุดไหนแล้วหรือยังนะคะ ก็มีเข้ามาแล้วนะคะสำหรับกระแสเลขดังเนาะ ขอฝากไว้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาสั่งมะขามแช่อิ่มจ๋าไว้นะคะ เดี๋ยว เคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะรีบลงแช่เนาะเพราะว่ามะขามพอขึ้นแล้วนะ พอที่เขาเรียกว่าอะไรไปเก็บอะเอามาเตรียม วิธีการลงแช่ได้แล้วนะ แต่ว่าจะขอรอเคลียร์งานอีกนิดนึงนะคะ ใครที่เข้ามาสอบถามไว้แล้วก็จับจองไว้ได้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จ๋ามีแนวทางไหนเอามาฝากเพื่อนๆบ้าง ซึ่ง เพื่อนๆน่าจะได้ดูคลิปเลขฝาโลงของยาเท่าไปแล้วนะคะ แต่นะว่า เขาเรียกว่า มันมีชุดเน้นนะคะ มันมีชุดเน้นด้วยที่จะเอามาฝากในวันนี้เขาขอด้วยนะคะ คือว่าเขาขอแค่ว่า ทำบุญร่วมกันนะคะ ซึ่งเลขฝาโลงอ่ะมันจะบังเอิญมากไหมถ้ามันกลายเป็นแบบว่าเลขตรงกันอ่ะ เลขตรงกันแล้วก็กลายเป็นเลขเดียวกัน แล้วก็แถมยังมีชุดที่เขาให้เน้นนะ เป็นชุดรัฐบาลที่เขาจัดให้มาเน้นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มี ชุดไหนบ้างนะคะที่ตอนนี้เนาะ เข้ามานะคะมี เขาเรียกว่าตัวเลขที่เข้ามา มาเริ่มกันที่เป็นเลขกระแสก่อนเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะเลขกระแสนะเลขกระแสที่เริ่มมาตอนนี้ก็จะเป็นเลข6996ล่าง อันนี้เป็นแค่เลขกระแสที่มาแรงนะคะ ตอนนี้มาแรงมากเนาะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า จะเป็นกระแสที่จะออกหรือเปล่าแต่ถามถึงว่า จะดังขนาดไหนเราก็ต้องรอลุ้นกันนะ ซึ่งนะคะว่า เขาบอกไว้นะคะว่าตอนนี้นะถ้าหากว่า ใครๆเขาก็เล็งไปที่เลข98นะงวดนี้นะ ใครๆก็เล็งไปที่98แต่อย่าลืมนะคะว่า97อาจจะหนีนะคะอาจหนีหวยดังก็ได้นะคะก็คือว่า ตอนนี้นะคะเลข98ดังมากนะดังมากซึ่งถามเมื่อวานจ๋าดูลอตเตอรี่ก็ ไม่เห็นนะคะแต่แผงที่จ๋าไปดูนะแต่แผงอื่นจ๋าไม่รู้นะอาจจะมีก็ได้แต่ว่าแผงเนี้ยไม่มีแต่ว่า แค่เดาไว้เฉยๆเนาะว่าถ้าหาก98อ่ะมันดังมากอ่ะ ก็อย่าลืม97นะคะ97อาจจะหนีก็ได้นะหนีเลขดังอะไรประมาณนี้นะแล้วไม่แน่ใจแต่ก็ไม่แน่นะคะว่าจะออกอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เลขนี้กันเลขนี้นะคะเขาบอกว่าถ้ายังล็อกเด่นอยู่นะบน8กับ9ถึงสิ้นปีอ่ะจะเป็นไปตามนี้ถ้าหากว่าเลขเด่นอ่ะถ้ามันยังมี8กับ9อยู่ตลอดทั้งปีเลยยันสิ้นปีอ่ะยันเดือนธันวา นะคะ อย่าลืมนะคะว่า8กับ9อ่ะจะมาตามนี้นะ เด่นบนงวดวันที่16เดือน10ก็เนี่ยนะคะ16ตุลานะคะจะเด่น9นะจะเด่น9งวดวันที่1เดือน11นะคะจะเด่น8กับ9งวดวันที่16เดือน11จะเด่น8นะจะเด่น8งวดวันที่1เดือน12จะเด่น9วันที่16เดือน12จะเด่น9เช่นกันแล้วงวดวันที่30เดือน12จะเด่น8ถามว่าเดือนธันวาออก3ครั้งนะคะเดือนธันวานะเดือนธันวาหวยจะออก3ครั้งนะวันที่1วันที่16วันที่30นะคะเพราะว่าวันที่1มันเป็นวันขึ้นปีใหม่นะไม่มีการ ขายนะคะไม่มีฉลากกินแบ่งในวันที่1มกรานะคะจะเป็นวันที่30นะดังนั้นนะคะเดือนธันวาจะได้ลุ้นโชคไป3งวดเลย3งวดเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอลุ้นดูนะคะ สำหรับนะคะเลขนี้นะคะถ้าเขาบอกว่าถ้าหากว่า งวดก่อนนะคะลุงเสงให้นะคะลุงเสงให้นะคะ893งวดก่อนนะคะลุงเสงให้893นะงวดนี้นะคะลุงเสงให้467พิจารณาเป็นแนวทางนะคะเป็นเลขฝันเนาะ งวดก่อนให้893งวดนี้ให้467ก็โอเคอยู่นะก็โอเคอยู่นะคะ ต่อมานะคะ จะบอกว่า นะคะ1ใน100นะคะงวดวันที่1เดือน10งวดวันที่1ตุลาที่ผ่านมานะ1ใน100นะให้95มาเข้านะคะ95เข้าล่างเลยนะคะ งวดนี้นะคะ1ใน100อีกเช่นกันนะคะงวดวันที่16เดือน10 63ใครที่ แบบว่าตามหาอยู่อ่ะถ้ามีแนวทางจ๋าก็มาฝากนะคะงวดนี้ให้31งวดที่แล้วให้95งวดนี้ให้31ต้องลองลุ้นนะคะแต่ว่าจ๋าก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่ามันใกล้วันแล้วจ๋าก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเพราะว่าจ๋าเคลียร์งานอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะ มีเวลาลงได้เยอะนะคะขออภัยด้วยเนาะลมแรงเพราะว่าอากาศมันดีมากนะ <laughs> อากาศมันดีหน่อยนะคะ อ่ะสำหรับชุดต่อมาที่จ๋าอยากฝากไว้เนาะนั่นก็คือนะคะว่า มันเป็นเลขรัฐบาลที่เขาให้เน้นมาใช่ไหมเขาให้เน้นรัฐบาลชุดเนี้ยแล้วบังเอิญนะว่าเลขฝาโลงเลขผีตายโหงมันไปตรงกับเลขฝาโลงของย่าเฒ่าโอ้ยพูดแล้วขนลุกหนาวด้วย <laughs> นะคะมันไปตรงกันไงแล้วจ๋าก็เลยเอ้าทำไมมันเป็นเลขตัวเดียวกันตรงกันหมดเลยจ๋าก็เลยเอามารวมในคลิปนี้เลยนะคะมาบอกไว้ติดไว้เนาะลอตเตอรี่สักใบสองใบนะคะก็เอาไว้ลุ้นกันดูนะคะ คืออย่างนี้นะคะว่า มันมีชุดเลขฝาโลงที่เขาให้มานะแต่ว่ามีชุดเน้นล่างด้วยถูกแล้วทำบุญนะคะเน้นชุดล่างนะคะถูกแล้วทำบุญให้มา8668นะแต่จะไม่รู้นะคะว่าเลขนี้มันจะอั้นหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นชุดเน้นมานะคะ ซึ่งก็เลขชุดนี้ก็ไปตรงกับเลขที่จะเอาไว้ลุ้นโชคด้วยนะคะซึ่งแถมยังไปตรงกับเลขฝาโลงนะคะเลขฝาโลงนั่นก็คือ86ส่วนว่าเลขฝาโลง86แล้วเขาก็ให้กันไว้ว่า89ด้วยนะคะเพราะ6กับ9มันตัวเดียวกันใช่ไหมส่วนที่บอกเอาไว้ว่า มันก็โยงกลับมาเป็นเลขตัวเดียวกันนั่นก็คือเลข เขาฝันว่าตำรวจไล่จับนะก่อนหน้านี้ซื้อหวยไว้86กับ12แต่ถ้าฝันว่า ได้ฝันเห็นตำรวจที่ไล่ถูกหวยตลอดเลยนะคะก็ลองลุ้นดูนะคะว่า86อาจจะมานะ86อาจจะมาส่วนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะลมแรงเนาะก็คือว่าเลขรัฐบาลนะคะรัฐบาลไทยเน้นๆหนักๆตัวเดียวเลยนะคะ687 687ซึ่งนะคะถ้าตัด2ตัวก็จะได้86 87 67นะซึ่งทั้งหมดอะเลข6886อะมันไปตรงกับเลขฝาโลงของย่าเฒ่าที่ ท่านได้เสียนะคะตรงกับเลขฝาโลงย่าเฒ่าซึ่งจ๋าก็ได้ทำคลิปบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าเลขฝาโลงนั่นก็คือ486ซึ่ง หาลอตเตอรี่เอาไว้นะคะติดไว้หน่อยนะเพราะว่าก่อนที่จ๋าจะถ่ายคลิปนะคะจ๋าได้ขอแล้วนะคะขอให้ย่าเฒ่าให้โชคกับเพื่อนๆยังไงนะคะเพื่อนๆก็ต้องออกไปลุ้นโชคดูนะคะเผื่อจะมีโชคเนาะไม่มีใครหรอกที่ไม่ได้อยากได้โชคจ๋าก็ยังอยากได้เลยนะก็ เลยขอย่าเฒ่าเอาไว้ดีกว่านะคะขอคนอื่นเราไม่ค่อยได้หรอกขอย่าเฒ่าดีกว่านะ ยังไงย่าเฒ่าก็ต้องให้โชคเราเนาะ สำหรับสุดท้ายนี้จ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจจ๋าเนาะยังไงสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆทุกคนเลยแล้วก็อีกอย่างนะคะ อย่าลืมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ